สวัสดีครับทุกท่านไทอุดรมาแล้วเด้อ วันนี้ก็เช้าตื่นเช้ามาพี่เพชรก็จะ เอาต้นไม้ มาจัดเป็นแนวก่อน เดี๋ยวค่อยเอาลงดินนู่น ส่วนเด็กๆก็อยู่ใต้เตียง นอนบนเตียง เดี๋ยวนี้จะพัดลมลงมาให้ เด็กๆ จะได้ไม่ร้อนกัน เด็กอยู่กับธรรมชาติ อันนี้ก็ ต้นไม้จะทำเป็นแนวรั้วกัน นี่ พี่เพชรก็จะทำเป็นแนวรั้วกัน ให้เป็นรั้วต้นไม้ เห็นไหม นี่ต้นไม้เราจะเอาล้อม ให้มันเป็นแนวรั้ว เพราะว่ามองลงมาจากถนนใหญ่จะได้แบบสวย และดูร่มรื่น ส่วนด้านนี้ก็ น้ำ เต็มบ่อแล้ว ที่เราปล่อยนะ เต็มบ่อแล้วก็มันไหลออกนู่น เราจะอยากให้น้ำมันใสไหมนู่นมันจะไหลออกทางนู้น เราก็จะเปิดไว้ ให้น้ำมันถ่ายออก ถ้าน้ำใสมันจะ น่าลงว่ายแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ใส ปล่อยไปก่อน เดี๋ยวมันก็ใสของมันเอง นี่ตรงนี้ก็จะเป็นแนวรั้วของเรา วันนี้เมื่อคืนนี้บ้านก็เสร็จ เสร็จดึกอยู่3 ทุ่มเมื่อคืน ที่เพิ่นลง บ้านลงอะไรให้เสร็จ3 ทุ่ม แล้วเพิ่นก็กลับ เมื่อคืนพายุก็มา วิ่งเนี่ย หาอะไรมาดึงขาตรงขาเต็นท์กัน เป็นแนวเลย เพราะว่าพายุมันมาทั้งลมเมื่อคืนนะ ส่วนฝั่งนี้ก็มาแล้ว นี่คือน้ำเต็มคลองไส้ไก่เราแล้ว นู่นน่ะนู่นน่ะอีเป็ดก็อยู่ข้างหน้านู่นน่ะเห็นไหม นู่น วันนี้ เราก็มีอะไรอีกเยอะที่ต้องทำ ค่อยๆปรับค่อยๆแต่งเอา อันไหนมันสวยมันงามค่อยปรับค่อยจัด เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่เพชรจะเนรมิตให้มันได้ สวยงามขนาดไหน เดี๋ยวเรามาดูกันเด้อ เห็นไหม ฝั่งนี้ก็นู่นนะ ลงแล้ว หว่านข้าวแล้วอีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งน่าจะเขียว แล้วมันจะทำให้เรา เย็นตาเย็นใจเพราะว่าเราอยู่กลางท้องทุ่ง ท้องนาอยู่กลางท้องนาว่าเถอะ นั่นนะ อันนี้ก็ฟ้าครึ้มอยู่ บรรยากาศดีดี ลมเย็น มื้อคืนพี่เพชรหลับแต่ตอนใดบุเนี่ย แสดงว่าเมื่อยบ่ เบิ่งทรง ล้มหัวลงได้หลับเลย มิดอิงติ่งเลย นี่บัวเราเอามาลงแล้ว ไม่น่าจะตาย เพราะว่าใบเพิ่นมียอดเล็กขึ้นมาอยู่ เราเอาบัวลงแล้ว คลองไส้ไก่เราน้ำก็เต็มแล้ว อีกประมาณสักนั่นเราก็ปล่อยไปเรื่อยๆ เดี๋ยวน้ำมันก็จะใสของมันเองนะ ทีแรกว่าจะไม่ปล่อยหรอก พ่ออาจารย์บอกว่าปล่อยเด้อ ปล่อยเด้อ ปล่อยน้ำ ไล่น้ำออกไปเลย ไล่น้ำ ทยอยไล่น้ำออกไปเรื่อยๆ น้ำขุ่นมันจะได้ออกไป น้ำใสจะเข้ามานะ พ่ออาจารย์บอก วันนี้ก็อีกหนึ่งวัน โอเค ขอบคุณพี่ๆ ครับ ที่ดูคลิปดูอะไรให้ไทอุดรเด้อ ให้บ้านเราเด้อ ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ